ป้าหมอพร้อมให้คำตอบทุกท่าน ที่หมดทางออก หมดความหวัง ป้าหมอช่วยได้
สวัสดีค่ะพระหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 27 นะคะ กันยายน 2568 ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงค่ะพี่น้องค่ะ เป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะ พี่น้องคะเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันนะคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะเพื่อเปิดการมองเห็นให้หน่อยค่ะ แล้วก็พี่น้องคะพยายามชมคลิปให้จบด้วยนะคะ พี่น้องคะคอมเมนต์ได้แต่ต้องสร้างสรรค์นะคะ พี่น้องนะเอาอย่างนั้นกัน แล้วก็ใครต้องการเช็คดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์นะคะคุณป้าหมอพอมีเวลาว่างแล้วเนาะอีก3 เดือนนะคะ ก็จะสิ้นปีแล้วนะคะ เผื่อว่าไพ่ยิปซีนะคะ เป็นตัวทักนะคะ ว่าเราควรที่ต้องระมัดระวังเรื่องอะไร และที่วางแผนเอาไว้จะสำเร็จผลไหมนะคะพี่น้องทัก ID ไลน์มาได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นนะคะ บอกว่าเรื่องของการงานโดดเด่นมากนะคะ มีความรู้สึกว่างานนะคะ ติดต่อเจรจาประสบความสำเร็จนะคะ หรือไม่ก็อาจจะมี เครือข่าย หรือมีผู้ลงทุนลงหุ้นร่วมนะจากต่างประเทศได้ด้วยนะ ติดต่อประสานงานประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่ กังวลอยู่ก็คือเรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้นะประมาณนั้นนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะเช่นว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของงานหรือเงิน แล้วคิดที่จะนะคะแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง แต่ถ้ามันไม่ไหว ก็ให้ปรึกษาคนรักคนในครอบครัวนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะเราจะได้ไม่หนักอยู่คนเดียว ส่วนเรื่องเงินดีเวอร์นะใครที่เครียดเรื่องของการเงินอยู่นะ พี่น้องวันอาทิตย์นะในวันพรุ่งนี้เจรจาเป็นเงินเป็นทอง ขายของดีมีออเดอร์รัวๆมีเงินเข้านะคะมีทรัพย์ แปลงทรัพย์สินเป็นทุน หรือมีเงินก้อนโตๆเข้ามาได้ด้วยโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกอสังหาริมทรัพย์นะคะเพราะฉะนั้น3เหรียญ10เหรียญเยี่ยมนะคะเยี่ยมเนาะถ้า3เหรียญ10เหรียญขึ้นใครที่ทำนายหน้าค้าที่ดินอย่างเงี้ยจะปิดการขายได้แล้วในวันพรุ่งนี้เนาะเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาด้วยฉะนั้นเรื่องของการเงินเรื่องของทรัพย์สินดีเยี่ยมเลยสิ่งที่จะต้องเตือนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของสุขภาพนะคะ เอ็นข้อกระดูกโดยเฉพาะกระดูกส่วนเข่าด้านซ้ายพี่น้องระมัดระวังด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่มาจากออนไลน์ก็ได้หรือเลขหน้าไพ่ก็ได้เลขหน้าไพ่ให้เลข2 7 3แล้วก็10 2 7 3 1 0ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกัน พี่น้องวันจันทร์นะคะมีความรู้สึกว่าง่วนอยู่กับเด็กๆหรือทำตัวเป็นเด็กๆนะคะหรือมีความรู้สึกว่าอารมณ์เป็นเด็กๆประมาณนั้นในบางครั้งการที่เราเป็นเด็กบ้างก็จะดีเหมือนกันนะคะแล้วก็รอคอยรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะโดยเฉพาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ถือว่าพี่น้องวันจันทร์นะคะ น่าจะลงตัวในเรื่องความรักนะคะในเรื่องที่เราต้องการคำตอบก็จะได้คำตอบอยู่ในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะในเรื่องของการเงินดีค่ะนะคะมีคนสนับสนุนเรื่องของการเงินมีนายทุนนะคะมีเครดิตยังคงมีเครดิตอยู่สำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้นะคะเรื่องของการเงินก็อย่างที่บอกนะคะคู่กันแบบนี้9เหรียญขึ้นการเงินในวันพรุ่งนี้มีเม็ดเงินเงินสดๆเข้ามือแน่นะคะบริหารจัดการการเงินได้นะคะมีโชคลาภเข้ามา เลขนำโชคมาจากไหนมาจาก น่าจะมาจากเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข1959 1959ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารบอกว่าสติ้งนะคะผู้หญิงเก่งยังคงที่จะทำงานหนักๆลุยๆยังคงที่จะรับผิดชอบงานแต่เพียงผู้เดียวนะคะแต่ไม่ว่างานจะหนักจะเหนื่อยหรือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่พี่น้องวันอังคารก็สามารถแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีเซนส์พิเศษแรงๆนะคะให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลักเรื่องของงานโดดเด่นมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่จะมีโปรแกรมงานมีโปรเจกต์งานเข้าหรือใครที่สอบงานเอาไว้ก็สอบงานติดนะคะเรื่องของการเงินมองวิธีการหาเงินก็ดีนะคะ นั่นหมายความว่ามีเงินกองอยู่จริง มองวิธีการหาเงินก็ลงมือหาได้เลยนะคะ หาเงินได้เลยนะคะพี่น้องขาเนาะฉะนั้นพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ถึงแม้ว่าเหนื่อยหน่อยแต่ก็เหนื่อยแล้วประสบความสำเร็จในทุกเรื่องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรหรือเกิดจากเซนส์ของเราส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข8217 8217ขอให้เฮงค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพุธกลางวันนั้นไพ่งานกิจการดีเยี่ยมเลยนะคะสำหรับสามไม้เท้าสามไม้เท้านั้นงานกิจการดีนะคะเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะใครขายของออนไลน์ก็มีออเดอร์รัวๆพี่น้องวันพุธกลางวันนะมีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายที่จะทำอย่างที่เคยแนะนำบ่อยๆสำหรับไพ่ตัวนี้บอกว่าให้ทำทีละอย่างคิดทีละเรื่องนะถ้าเราคิดมากเรื่องและไม่ได้ทำเหมือนฝันกลางวันมักไม่เป็นจริงประมาณนั้นเรื่องงานยังคงโชว์เด่นอยู่นะคะยังคงที่จะควบคุมดูแลทั้งงานกิจการและบริวารได้เป็นอย่างดีใครรอข่าวเรื่องของงานหรือรอข่าวเรื่องของเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็จะได้รับข่าวดีละค่ะนะคะในวันพรุ่งนี้ถ้าใครที่จะขยับขยายหรือคิดที่จะ ทำกิจการที่เป็น ทีมงาน นะคะเป็นทีมงานเป็นเครือข่ายในวันพรุ่งนี้ก็เริ่มได้เลยนะคะจะประสบความสำเร็จกับงานนี้ว่างั้นนะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราคำนวณของเราค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลข37และก็46 3746ค่ะขอให้เฮงมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะสำหรับพุธกลางคืนบอกว่า อารมณ์ไม่ปกติสักเท่าไหร่นะคะระมัดระวังเรื่องอารมณ์หน่อยอารมณ์เวียงเวียงนะคะพี่น้องคะ เป็นเด็กดื้อไม่ได้ แล้วก็มีความรู้สึกว่าอาจจะมีปัญหากับ บริวารคู่รักคนรักหน่อยหนึ่งนี่ประมาณนั้นด้วยความที่อารมณ์ของเราไม่ปกตินะคะอันนี้ระมัดระวังแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะพี่น้องจ๋าไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้เกิดว่าเราแกะไม่ได้เราก็ควรปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเห็นไหมคะนะและก็ไพ่ก็บอกว่าคุณมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณต้องนิ่งอ่ะคุณต้องให้ความรักความเมตตาน่ะคุณต้องวางให้ได้น่ะเห็นไหมคะเหมือนราชินีถ้วยนะคะและทุกอย่างก็จะราบรื่นในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข16นะคะแล้วก็44 1644ขอให้เฮงๆค่ะความอุดมสมบูรณ์จะบังเกิดขึ้นกับพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะนั่นหมายความว่าทั้งเรื่องงานเงินความรักความสัมพันธ์รวมถึงสุขภาพก็ดีดีนะคะตามลำดับเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็บางท่านก็อาจที่จะทำบุญให้ทาน นะคะปฏิบัติธรรมอย่างนี้นะแล้ว ในลักษณะของการทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมอย่างนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันพฤหัสเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็เราคอยรอจังหวะโอกาสที่จะขยับขยายในส่วนของกิจการการงานนะคะขยายได้เลยนะในวันพรุ่งนี้ก็คงจะต้องเตือนในเรื่องอารมณ์นิดนึงอาจจะมีเรื่องผิดใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเราฉะนั้นให้เรานิ่งอย่างเดียวเหมือนพระฤาษีนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขน่าจะเป็นเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข1995 1995ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันศุกร์นะเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีและอาจจะได้อะไรแบบเบิ้ลๆได้ด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนะคะ บริวารหุ้นส่วนถ้าคิดจะลงทุนลงหุ้นกับใครก็จะต้อง หลีกเลี่ยงไปก่อนจะดีนะเพราะขึ้น3ดาบหรือว่าเราจะโดนเอาเปรียบหรือผิดหวังหน่อยนะคะระวังสุขภาพนะคะใครที่ มีโรคประจำตัวก่อนหน้านี้ในเรื่องของความดันไขมันหัวใจเนี่ยมีโอกาสกำเริบได้นะคะแล้วก็ระวังบริวารนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังพี่น้องวันศุกร์นะอันนี้ก็ต้องให้รู้เท่าทันเนาะ ส่วน อาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายในที่อยู่อาศัยปรับปรุงให้ดีขึ้น แล้วก็โยกย้ายในตำแหน่งงานนะแต่ยังคงอยู่ในที่เดิมบริษัทเดิมประมาณนั้นก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงในวันพรุ่งนี้ทุกการเปลี่ยนแปลงดีนะคะดีกว่าเดิมนั่นเองเรื่องของการเงินก็มีเงินหมุนเข้ามานะคะเงินหมุนเนี่ยหมุนเข้ามาแน่นะคะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข23 14 23 14ขอให้เก่งๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกัน พี่น้องวันเสาร์ก็เป็นห่วงบุตรหลานคนในครอบครัวนะคะทุกวันนี้ก็ทำทุกวันนี้ก็เพื่อคนในครอบครัวเป็นหลักละนะคะมีครูบาอาจารย์มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องเป็นอย่างดีนะคะและก็ยังคงที่จะกำกับดูแลทั้งบริวารทั้งกิจการงานนะคะได้เป็นอย่างดีนะคะระมัดระวังในเรื่องสุขภาพค่ะนะคะใครที่ปวดหัวปวดไมเกรนในวันพรุ่งนี้มีโอกาสกำเริบนะระวังความเครียดสะสมนะคะพี่น้องคะเนาะโรคเครียดเนี่ย จะบั่นทอนนะคะในการใช้ชีวิตประจำวันของพี่น้องวันเสาร์นะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนน่าจะเป็นเลขที่บ้านนะคะหรือเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารคนในครอบครัว ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข65แล้วก็12 65 12ขอให้เฮงๆค่ะป้าหมอไวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงและในวันพรุ่งนี้ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ